สวัสดีค่ะ เพื่อนๆในเพจเล่นเป็นพี่นะคะ กลับมาพบกับนีน่าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะนีน่าจะมาพูดถึงสี่สังคมนะคะ ที่ชวนให้เด็กๆไปเล่นค่ะ เพื่อที่ว่าพอเด็กๆไปอยู่ในสถานที่อื่น สังคมอื่น หรือว่าสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ย เขาก็จะพร้อมที่จะสามารถไปอยู่ได้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเออหัวข้อนี้เนี่ยนีน่าได้แรงบันดาลใจมาจากการที่นีน่าเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็นึกไปถึงสมัยตอนที่เรียนต่างประเทศนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออตัวเองเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ เวลาที่จะเข้าไปอยู่กับเพื่อน จะเข้าหาสังคม หรือว่าจะไปเจอสังคมผู้ใหญ่นะคะ ก็มีความประหม่าเล็กๆแหละค่ะตามธรรมชาติ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออตัวเองเนี่ยสามารถที่จะผ่านเรื่องเหล่านั้นมาได้ แล้วก็คิดต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราจะถ่ายทอดทักษะนี้เนี่ย หรือว่าความสามารถอันนี้ ความมั่นใจอันนี้ไปให้เด็กที่อยู่ รุ่นถัดๆไปเป็นเด็กกลุ่มอื่นๆเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะ นีน่าก็นึกไปถึงว่า เออ สงสัยเป็นเพราะว่านีน่าได้ไปค่ายเยอะมั้ง ได้ไป เอ่อ ศูนย์ฝึกอบรมอะไรต่างๆเยอะแยะนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยพอมานึกๆไปดูก็ อืม ก็ไปอะแหละ ก็ไปพวกศูนย์ไปพวกค่ายเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่า เออ ถ้า เออ ขอโทษค่ะ ก็คือ แล้วก็มาคิดว่า เออ แล้วถ้าเป็นคนที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความ เอ่อ สะดวก ที่จะไปศูนย์ฝึกอบรมอะไรบ่อยๆ รู้สึกว่า เออ มันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน ถ้าจะไปบ่อยๆนะคะ หรือว่ารู้สึกว่า เออ มันต้องใหญ่ มันต้องไกล มันลำบากอะไรแบบนี้นะคะ ทีน่าก็มาคิดว่า เออ ถ้าเป็นกลุ่มคนในลักษณะเหล่านั้น หรือว่าเด็กๆที่อยู่ในสังคมลักษณะเหล่านั้นเนี่ย เขาจะสามารถเรียนรู้ความแตกต่างได้ยังไงบ้าง เขาจะมีทักษะเหล่านี้ได้ยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็เกิด get idea ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเรียนรู้ สังคมที่มันแตกต่างเนี่ย มันสามารถ simple ได้มากกว่านั้นเลยค่ะ อย่างเช่น วันนี้นีน่าก็มีทั้งหมดสี่ สี่ที่นะคะ สี่สังคมที่น่าคิดว่า เออ ส่วนตัวเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะช่วยได้นะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่า เออ ให้เด็กๆเนี่ยได้ไปนอนบ้านญาติค่ะ ซึ่ง จริงๆผู้ใหญ่อาจจะมองว่า เออ เราต้องไปให้เด็กๆไปนอนบ้านญาติตอนวัยรุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่านีน่าอยากชวนค่ะ ให้ลองสังเกตสัญญาณดีๆ บางทีเด็กๆเนี่ยเขา request ที่จะไปนอนบ้านญาติตั้งแต่แบบอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองแล้ว เขาก็มีความพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความกลัว ก็อาจจะทำให้ เอ่อ เด็กๆเนี่ยยังเหมือนอาจจะยังไม่อนุญาตให้เด็กไป ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาถึงวัยแล้วก็มีความพร้อมแล้วที่จะไปเรียนรู้สังคมที่มันแตกต่างนะคะ อือฮึอย่างแรกก็คือไปนอนเอ่อบ้านปู่ย่าตายายอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ดูนิดนึงว่าเออถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความกังวลมากว่า เออปู่ย่าตายายหรือญาติๆคนนั้นเนี่ยจะดูแลลูกได้ดีไหมก็เลือกคนที่มีอารมณ์แบบนิ่งๆหน่อยนะคะมีทักษะการดูแลเด็กหน่อยก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสบายใจมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองนะคะสังคมที่สองก็คือให้เด็กๆไปลองเล่นกับเพื่อนข้างบ้านดูค่ะบางทีเนี่ยอาจจะมีความกลัวขึ้นมาว่าเออลูกเราจะไปแกล้งเขาไหมหรือลูกเขาจะมาแกล้งเราไหมจะทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถที่จะ มีวิธีการจัดการประนีประนอมอะไรเหล่านี้ได้หรือเปล่านะคะจริงๆนีน่าก็มองย้อนกลับไปว่าเออตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยนีน่าเองในครั้งแรกที่ไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีความแบบลื่นไหลในการเข้าหาสังคมเลยซะทีเดียว จนแบบทะเลาะมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยผ่านการแบบ ตบตี <laughs> ตบตีในร่างด้านร่างกายค่ะแต่ว่าแบบตบตีทางด้านแบบความคิดที่แตกต่างอะถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หงุดหงิดบ้างแบบสนุกบ้างแล้วก็กลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังซึ่งสิ่งที่คุณแม่ทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าว่ามันก็สำคัญก็คือว่าเออคุณแม่เนี่ยจะมองทุกอย่างอย่างเป็นกลางว่าโอเคทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุมีผลเออเราไปทำอะไรแล้วมันมีผลอย่างไรเขาก็จะสอนว่าโอเคถ้าเราไม่อยากให้เกิดผลแบบนี้เราจะเปลี่ยนการกระทำของเราได้อย่างไร อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำให้เด็ก เด็กคนนั้นน่ะที่ไปเล่นน่ะมีทักษะที่จะโอเคเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองแล้วก็รู้จักที่จะประนีประนอมรู้จักว่าเออเขามีความต้องการอย่างไรเรามีความต้องการอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวในเรื่องของทักษะเนี่ยน่าจะอธิบายต่อไปหลังจากนี้ สังคมที่สามนะคะก็คือสังคมที่น่าแบบ เออ คิดว่ามันค่อนข้างมีความแบบถ้าน่าเป็นคุณพ่อคุณแม่คงจะมีความรู้สึกแบบกลัวแล้วก็รู้สึกเสี่ยงๆอยู่เหมือนกันที่จะให้ลูกไปเล่นในสังคมลักษณะแบบนี้แต่ว่า ตอนเด็กๆนี่น่าก็ถูกปล่อยให้เล่นในสังคมนี้เหมือนกัน <laughs> ก็คือสังคมของลูกลูกคนงานนะคะหรือว่าสังคมแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอ่อเขาจะมีความแตกต่างกับเราในเรื่องของความคิดในเรื่องของการปลูกฝังอะไรมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของวิธีการพูดวิธีการ แสดงออกทางความรู้สึกที่แบบค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างอย่างเห็นชัดเจนมากกว่าสังคมญาติหรือว่าสังคมเพื่อนแถวบ้านเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือนีน่าก็ไปเล่น <laughs> คือไปเล่นทุกอย่างไปเล่นทุกที่เพราะว่าแบบชอบสนุกอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็ตามวัยอะเนาะแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเราก็ เหมือนไปเจอไปเจอสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะ เออจะทำยังไงให้เรารักษา ความสุภาพของเราหรือความดีของเราเอาไว้เวลาที่เราไปเล่นกับเขาเพราะว่าถ้าติดนิสัยไม่น่ารักกลับมาเนี่ยแม่ก็จะไม่ให้ไปเล่นแหละ เราก็จะไม่สนุกแหละใช่ไหมก็เลยทำให้น่าได้เรียนรู้ว่าเออโอเคเราต้องแบบสุภาพนิดนึงแล้วก็เวลาที่จะไปอยู่กับเขาเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราแบบยังรักษาความสุภาพของเราได้อยู่แต่ว่าก็ยังเล่นสนุกกับ กับกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้แบบไปซนกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าว่าน่าสนใจแล้วเขาก็จะแบบมีความหลากหลายอย่างสมมติตอนที่เนี้ยไปอยู่ที่แถวบ้านคุณย่าก็จะเป็นแบบต่างจังหวัดก็จะมีกลุ่มที่เป็นลูกของชาวบ้านซึ่งเขาก็จะแบบ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่มีวิธีการพูดแตกต่างบางทีมีความเชื่อที่แตกต่างบางทีมี เอ่อ เขาเรียกอะไรคะแบบ มี มีภาษาที่แตกต่างด้วยซึ่งพอแบบมานึกย้อนกลับไปว่าเออจริงๆเนี่ยเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศอะมันก็เหมือนกันเลยเนาะคือเราไปเจอคนที่ภาษาต่างจากเราแล้วก็มีความเชื่อต่างจากเราเหมือนกับตอนที่เราไปเล่นกับลูกชาวบ้านตอนสมัยเด็กๆแต่ว่ามันก็เราก็แบบมั่นใจแล้วอะเพราะว่าเราเคยไปเล่นมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็เคยแบบปรับตัวมาแล้วเราก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สังคมที่สี่ก็คือเอ่อสังคมเด็กพิเศษ นี่น่าว่านะสิ่งหนึ่งที่น่าโชคดีก็คือว่าโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนของนีน่ามีเด็กพิเศษทั้งสองโรงเรียน คือเด็กที่เด็กพิเศษหมายความว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษอืม มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเออบางทีอ่ะการที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้อะ บางทีเราอาจจะไม่ได้สามารถใช้ความคาดหวังหรือ standard ว่าทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้ถึงจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องช่วยใครบางคนมากเป็นพิเศษหรือว่าอาจจะต้องมีความใส่ใจหรือมีความเข้าใจมากเป็นพิเศษเพื่อที่จะเล่นไปสู่เป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้นมันก็เหมือนกับพอมาทำงานเราจะไปถึงเป้าหมายบางทีคนบางคนเขามีความเจ็บป่วยอะไรบางอย่างเงี้ยทั้งทางกายทางใจบางทีการที่เราสามารถที่จะ ไปอยู่กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษก็จะสอนให้เราแบบว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่าปกติ เราจะยืดหยุ่นยังไงในขณะที่แบบว่าก็ยังสร้างความยุติธรรมให้กับกลุ่มคนที่เหลือได้สร้างความเข้าใจกับกลุ่มคนที่เหลือว่าเออ เด็กที่มีความแบบเราเล่นนะเรามีกฎแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเราจะช่วยเขาในแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะสอนให้เราและเพื่อนเราเนี่ยยืดหยุ่นแล้วก็สอนให้เราสื่อสารกับเพื่อนได้ด้วยว่าเออจะยืดหยุ่นกับคนเหล่านี้จะจะแบบจะเห็นใจยังไงจะแบบ จะเซตกฎกติกายังไงให้มันแฟร์อะไรอย่างเงี้ยคือนี่มองว่าแบบสุดท้ายแล้วอะแบบทักษะที่ไปเรียนบริหารอะไรอย่างเงี้ย เออเบสของมันหรือพื้นฐานของมันก็เกิดจากการที่เราได้ไปเล่นกับคนที่หลากหลายแล้วมันก็ทำให้เราได้รู้ทั้งการประนีประนอมการยืดหยุ่นการแบบ เออรักษาความเป็นเอกลักษณ์หรือความ อะไรแบบเนี้ยมันมันได้ฝึกตั้งแต่การเล่นกับสังคมที่แตกต่างแล้วนะคะ อืม ซึ่งซึ่งมันก็เป็นสถานที่หรือเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะ simple มากๆสี่อันนี้ และนี่ก็คิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อใช้เงินเยอะไปกับการที่เราจะดูแลเด็กคนหนึ่งมันก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ได้เป็นไปตามธรรมชาติอะบางทีได้ใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการเอาตัวรอด แล้วยิ่งแบบช่วงนี้ที่เป็นช่วงแบบปิดเทอมเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะแบบให้เด็กๆไปเรียนรู้กับสังคมที่แตกต่างเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยช่วงนี้ไปสกูลก็ไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ มันก็อาจจะยาก บางทีก็อาจจะแบบไปบ้านญาติอะไรที่มันเซฟหน่อย เขาก็จะยังได้พัฒนาการตามวัยของเขา ในขณะที่แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่ หรือโรงเรียนจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างอะไรเงี้ย เขาก็จะได้มีกิจกรรมทำนะคะ โอเค เออ นี่น่าจะพูดถึงทักษะเนาะที่น่ามองว่าการไปเล่นกับสังคมที่แตกต่างเนี่ยมัน มันได้ทักษะอะไรบ้างในมุมของนีน่านะคะ อันแรกเลยก็คือนีน่ามองว่าการที่ไปเล่นกับสังคมที่แตกต่างกับเราเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้ผลของการกระทำอย่างแท้จริง เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เด็กๆอยู่ในบ้านมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ comfort zone ใช่ไหมคะ แบบเด็กๆอาจจะ เอ่อเวลาที่เขาพูดจาไม่น่ารัก หรือว่าเวลาที่เขาทำพฤติกรรมไม่น่ารักไม่เหมาะสมเนี่ยบางที เอ่อเขาจะได้รับการอนุโลมจากคนในบ้าน แต่ว่าเวลาที่เขาออกไปอยู่ในสังคมที่แตกต่าง เขาจะได้เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเขาพูดจาไม่น่ารักเนี่ยเพื่อนจะเสียใจ เพื่อนจะไม่อยากเล่นด้วย หรือว่าถ้าเขาเล่นแรงๆกับเพื่อนใช้กำลัง เพื่อนจะไม่ชอบนะ เพื่อนจะเจ็บ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้เรียนรู้กฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง <laughs> กฎของการกระทำอย่างแท้จริง แล้วเขาก็จะได้เรียนรู้กฎของสังคมด้วย ว่าโอเค ถ้าฉันไม่ยอมรับกฎแบบนี้ ฉันก็จะไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้ ซึ่งพอเขาเรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบเด็กที่แบบแกร่งขึ้นอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเขามีความรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือทักษะในเรื่องของการที่เขาเนี่ยต้องพึ่งพาจิตใจของตัวเองนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าสมมติเขาบอกว่าเขาอยากไปนอนบ้านเพื่อนมากเลย อยากไปนอนบ้านญาติมากเลย อยากแบบอยากมาก อยากเล่นสนุก อยากไปเล่นอันนั้นอันนี้หลายอย่าง แต่ว่าพอถึงเวลาที่แบบจะนอนอย่างเงี้ย ก็เกิดมีความรู้สึกว่า เออ เฮ้ย แบบเรา เราแบบเคว้งคว้างอะ คิดถึงแม่ คิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเขาอยู่ที่บ้าน เขาก็จะไม่ได้มี ไม่ได้เจอกับความรู้สึกในลักษณะแบบนี้ เพราะว่า เพราะว่าเขาอยู่กับแม่อยู่ตลอด เขาก็เออ มีอะไรก็พึ่งแม่ พึ่งแม่ใช่ไหม แต่ว่าพอเขามาอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างออกไปอ่ะ จะทำยังไงอ่ะ สมมุติแบบโดน โดนยุงกัดตอนกลางคืนอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ นอนแล้วแบบมีแสงเข้ามานอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงถ้าเขาร้องไห้กรี๊ดกรี๊ดหรือว่าแบบทุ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 บคนที่อยู่รอบข้างที่ไม่ใช่แม่เขาจะช่วยเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะแบบพูดจาต่อรองว่าเอ้ยทำยังไงแบบเจ๊แบบช่วยเอายากันยุงให้หน่อยหรือยังไงหรือว่าแบบผมคันนะครับแสดงความรู้สึกอย่างแบบ อ่อนอ่อนน้อมแต่ว่าชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจะได้เรียนรู้ตรงนี้ แล้ว เอ่อเขาจะพึ่งอะไรถ้าเขารู้สึกจิตใจเคว้งคว้างเหงาคิดถึงแม่อย่างเงี้ยเขาจะไปหาอะไรสนุกสนุกทำไหมหรือว่าเขาจะนั่งสวดมนต์ดีหรือเขาจะนั่งสมาธิดีเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีที่พึ่งทางจิตใจในวันที่แม่กับพ่อเขาไม่อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือข้อที่สองนะ ข้อที่สามก็คือว่า เขาจะได้เรียนรู้ความต้องการและก็ความไม่ต้องการของคนรอบข้างเนาะ บางทีเนี่ยการที่เขาไปอยู่กับสังคมที่มีหลายๆเจเนอเรชันเหมือนที่แต่ก่อนเขาบอกว่าให้เอาลูกไปอยู่บ้านปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเออผู้ใหญ่เนี่ยเขาอยากจะสอนเราในเรื่องของการเคารพนะเออต้องการให้เราเคารพนะต้องการให้เราอ่อนน้อมไม่ต้องการให้เราตะโกนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเคถ้าเขาแบบตะโกนเสียงดังพูดจาไม่น่ารักเขาก็จะแบบไม่ได้เป็นไม่ไม่ไม่ได้แบบเหมือนอยู่กับสังคมได้ตะกุกตะกักมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียนรู้แหละแล้วก็ ถ้าเอ่อ เขาถ้าผู้ใหญ่พูดเขาจะทำยังไงเขาจะพูดแทรกไหมหรือเขาจะฟังเขาจะเรียนรู้การเป็นผู้ฟังอย่างไรเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยชอบสอนชอบให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะเรียนรู้แหละว่าโอเคคนในลักษณะแบบนี้ฉันจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร แล้วพอมาเจอสังคมที่เป็นแบบเด็กๆเออในขณะที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมีคนแบบผู้สูงอายุมีเด็กใช่ไหมอ่าถ้าเป็นเด็กอยากเล่นกับเด็กฉันอยากสนุกเหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าเล่นสนุกอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้น้องเลยเนี่ย เราอาจจะอดเล่นหรืออาจจะถูกตี <laughs> อย่างเงี้ยเออเขาก็จะรู้แล้วว่าโอเค ฉันจะต้องเล่นสนุกด้วยนะและหน้าที่ของฉันคือต้องดูน้องด้วยนะแบบถ้าน้องกระโดดข้ามมาฉันต้องคอยจับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้แล้วว่าโอเคเด็กอายุแบบนี้ฉันต้องดูแลปฏิบัติอย่างไรผู้ใหญ่ที่อายุแบบนี้ฉันจะปฏิบัติอย่างไรหรือว่าจะเข้าหาเพื่อนไปตรงๆอย่างเงี้ย จะเข้าไปแย่งของเพื่อนเลยไหมอยากเล่นอะไรก็ดึงเลยไหมหรือว่าเขาจะใช้วิธีการเออยิ้มแย้มเข้าไปแบบมีน้ำใจแบ่งปันก่อนหรือว่าพูดคุยก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยสัญชาตญาณเอาตัวรอดแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดขึ้นเด็กๆเขาก็จะได้แบบสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดไปกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ เขาก็จะแบบเหมือนมีภูมิคุ้มกันนะว่าเออถ้าสถานการณ์มันต่างกันไปแบบนี้ฉันจะปฏิบัติต่อสังคมที่มันต่างกันต่อคนที่ต่างกันอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะอืมก็ได้ได้รู้ ก็ได้เรียนรู้เรื่องคนเรื่องมนุษย์ด้วยเนาะ อย่างที่สามนะคะก็คือเอ้ยอย่างที่สี่ขอโทษค่ะ ก็คือเขาจะได้เรียนรู้เอกลักษณ์ของตัวเองว่าโอเคเราไปอยู่เนี่ยคนสิบคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตามทุกคนไหมหรือยังไงหรือว่าเราเนี่ยจะ อยู่ เอ่อ มีเอกลักษณ์ของเราขึ้นมาอย่างเช่นเขาก็จะสังเกตแล้วว่าเออแบบถ้าฉันเนี่ยไม่ไม่ได้รู้จักเอกลักษณ์ของตัวเองบางทีก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องไปกดคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าฉันจะต้อง ไป เอ่อพูดดินทาไหมตั้งแก๊งหรือเปล่าหรือยังไงที่จะทำให้ฉันเนี่ยสามารถมีกลุ่มเพื่อนได้ หรือฉันจะกลับมาแล้วมาสร้างคุณสมบัติดีๆของตัวเองเพื่อที่จะดึงดูดเพื่อนมาในในรูปแบบของการ มีคุณสมบัติดีๆแล้วดึงดูดเข้ามา อย่างเช่นฉันเป็นคนมีน้ำใจ ฉันชอบแบ่งปันฉันเออเป็นผู้ฟังที่ดีฉันมีน้ำใจชอบดูแลเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าเขาเรียนรู้ตรงเนี้ยมันก็จะสร้างเหมือนสร้างเซลฟ์สร้างตัวตนของเขาขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้นในขณะที่เขาไปเจอคนหลากหลายเขาก็จะยังรู้สึกว่าตัวฉันน่ะยังมีอยู่แล้วตัวฉันยังชัดเจนอยู่ มันทำให้เขาสามารถเข้าสังคมได้ใน ในอารมณ์แบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยการเล่นแบบหลากหลายกลุ่มกับคนตักแตกต่างเยอะๆเนี่ยเขาก็จะได้สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมานะคะ อันที่ห้าก็คือว่าเออเมื่อถ้าเราแบบไปเจอกับถ้าเด็กๆไปเจอกับคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักพูดจาไม่น่ารักเนี่ยเหมือนที่น่าได้กล่าวไปคร่าวๆในข้างต้นนะคะว่า เออแบบถ้าเจอคนแบบนี้เขาจะทำยังไงเขาจะแบบไปพูดจาตัดสินไหมโอ้โหยูไม่ดีมากแย่มากหรือว่าเขาจะทำยังไงเขาจะค่อยๆสอนเพื่อนยังไงเขาจะหาจังหวะที่จะบอกเพื่อนยังไงว่าเออพูดแบบนี้เราตกใจพูดแบบนี้เราเสียใจนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เออเขาจะแบบเลี่ยงเลี่ยงมีการเว้นระยะห่างจากเพื่อนคนนี้เพราะว่าเขาพูดจาไม่น่ารักมีพฤติกรรมไม่น่ารักหรือเราจะค่อยๆแนะนำค่อยๆเตือนเพื่อนได้ยังไงอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เรียนรู้ที่จะ เอ่อ อยู่ปรับตัวกับสังคมตรงนั้นว่าเออจะทำยังไงให้ฉันเนี่ยยังสามารถเป็นคนที่สมมุติว่าที่บ้านเนี่ยเคร่งเรื่องการพูดจาไพเราะมากเลยแล้วไปเจอเพื่อนกลุ่มที่แบบโหพูดหยาบสุดๆอย่างเงี้ย แล้วฉันจะทำยังไงถ้าฉันไปเล่นกับเขาสนุกสุดขีดเลยแต่พูดจาไม่ไพเราะแล้วเกิดติดนิสัยติดคำพูดกลับมาที่บ้านเนี่ย คุณพ่อคุณแม่แบบเฮ้ยไปติดคำพูดมาจากไหนไปติดกับเพื่อนหรือเปล่าอ้าวอย่างนี้ยูต้องไม่ได้ไปเล่นแล้ว ทำยังไงอ้าว อดเลยอดเล่นสนุกเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รู้แล้วว่าโอเคถ้าฉันอยากไปเล่นสนุกเนี่ยฉันจะพูดจาให้ไพเราะเวลาที่อยู่กับเพื่อนด้วยไหม แล้วก็กลับมาบ้านก็พูดจาให้แบบ ไพเราะด้วยหรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งเลยคือแบ่งสมองเลยว่าโอเคอยู่กับเพื่อนพูดแบบสุดๆอยู่กับพ่อแม่พูดแบบไพเราะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องปรับตัวกับสถานการณ์ที่มีความแตกต่างสูงลักษณะแบบนี้ยังไงได้บ้างนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่นีน่าเตรียมมาในวันนี้นะคะ อันที่จริงเนี่ยก็ สังคมที่จะฝึกเรื่องความแตกต่างที่ทำให้เขาเนี่ยพร้อมที่จะไปอยู่กับ สังคมเมืองนอกใช่ไหมเออคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็ชอบเนาะให้เด็กๆแบบไปเรียนเมืองนอกเนาะได้ไปเรียนรู้ความรู้ที่มันกว้างขึ้น international มากขึ้นแบบเป็นกลางมากขึ้นอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็คงจะชอบ ซึ่งทักษะเหล่านี้นะคะในการเล่นเล่นในสังคมที่แตกต่างก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยมีความพร้อมมีความมั่นใจในการที่จะโตไปแล้วก็สามารถไปอยู่ในสังคมที่มันแตกต่างหลากหลายได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะนีน่าก็ขอลาไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย